อ๋อ นี่มีใบด่างด้วย
นี่ใบด่าง นี่ใบละเท่าไหร่ไง นี่ใบละเท่าไหร่ไง ใบละเท่าไหร่ไง แต่มันเป็นคำถามบอกเล่าหรือ
ประโยค ประโยคคำถามหรือบอกเราไปแล้วเท่าไหร่ไง
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแฟบนะคะ เอาแฟบผงซักล้าง
แฟบหนูไม่ได้ยินคำว่าแฟบนานมาก
ค่ะ
พูดเล่นนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ ไปโรยใส่เกลืออะไร
ถ้าใส่เกลือก็เอาโยลงไปได้เลย
ไม่แล้วแล้วแต่คนชอบก็ได้
แล้วเราต้องผ่าครึ่งก่อนแล้วก็
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องขับมันก็มี
นี่ไงลูก
อ๋อ แล้วเราก็เอาเม็ดออกค่ะ
ขวัญให้คนนี้เงียบๆหน่อยลูก
ใช่
มีปัญหาเหรอ
นี่ภาษาหนังเขาเรียกขโมยซีน
ขอบคุณนะ
มีปัญหาเหรอ
ชมปากกาจำปาจำปี
ชม จำปาจำ
กุหลาบราตรีทั้งชมมนาและกันนิกา
กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งจัน ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชมโคมน
ลำดวนนมแมวซ่อนกินยี่โท ชมโคมนทาสายหยุดเฟื่องฟ้า
สายหยุดเฟื่องฟ้า
ชบาและสร้อยทอง
เนี่ยเนี่ยบางบางคนข้างหลังเขาบ้างนะลิเก
เดี๋ยว ไม่เมื่อกี้หนูได้ยินแม่ไว้บอกว่าจำเนื้อไม่ได้จำเนื้อไม่แต่เสียงดังสุดเลย
คือคือถ้าใครมาสะกิดที่เขานิดน่ะเขาจะได้
มันจะไปเรื่อยละครู
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอ่ะสวนบ้านอาอีทหลังจากวันนั้นเราไปบ้านป้าจิ๋มไปชมแบบว่า
บ้านป้าจิ๋ม
ก็จะเป็นสวนที่แบบว่าโอ้โหร่มรื่นของบ้านอาอีทจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาอีทจะพาชม ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหม
ไป
ใช่ค่ะ
คะ
เอาอุปกรณ์มา
เราไปเก็บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แม่เนี่ยจะผู้ชำนาญการ
ค่ะ
เออไปไป
ค่ะ
ไป
ไปค่ะ
อ่ะไปค่ะ อ๋อ นี่มีใบด่างด้วย
นี่ใบด่างนี่ใบละเท่าไหร่ไงนี่ใบละเท่าไหร่ไงใบละเท่าไหร่ไง แต่มันเป็นคำถามบอกเล่าหรือสงสัย
ประโยคประโยคคำถามหรือบอกเราไปแล้วเท่าไหร่ไง
หวานไหมโยนั่นแหละที่แม่แม่หนูเคยให้อาอีทกิน
สักเดี๋ยวหันไปพี่โยชักอยู่
นางให้พี่อีทกินที่บ้านนางนางไม่มีของหวานนางบอกของหวานเดินไปหน้าบ้าน
อ่ะ
ต้นไม้แบบหลากหลายมากเลย อะไรบ้างคะเนี่ย คือตอนคือตอนนั้นไปไปสวนป้าจิ๋มป้าจิ๋มเขาก็จะบอกต้นนี้คืออะไรต้น
อาอีทไม่รู้
<laughs> หนูหนูก็ไม่รู้ไม่ตอนนี้
รู้จักส้มจี๊ดอย่างเดียว นี่คือ
ไม่รู้เรื่อง
คือต้นที่อาอีทอยู่บ้านหลานๆจะรู้
อ๋อเนี่ยเหรอคะส้มจี๊ดเป็นอย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่ไงลูกใช
โอ้ออกลู่กเต็มเลย
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้ย
นี่ไงเต็มเลยเด็ดได้เลย
ลูกอย่างนี้
ทุกคนเด็ดด้วย
เด็ดแล้วต้องไปเลือกยังไงอะคะ
เด็ด นี่ก็อย่างนี้ไม่เอา เอาลูกแกะนี่นี่
เอาเอาลูกอย่างนี้เหลืองๆอย่างนี้นี่
ลูกเหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองเด็ดได้เลยได้
นี่นี่อย่างนี้
อ๋อแม่ผิดแล้วผิดผิดู
เลยนี่แหละ ถ ก
นี่ลูกอย่างนี้โย
อุ้ยมันหอมด้วยอะ
ก็นี่ไง
เออ
หอมส้มอะ
อู้ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวแม่เก็บเลย
นี่นี่บอกแล้วนี่อาจารย์แม่อาจารย์แม่ดึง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 กันไกลไปแล้วอาจารย์แม่ทนไม่ได้
แต่แม่มา นี่นี่นี่ ลูกนี้เหลืองมากเลย
อ่ะพี่อีทอ่ะ
จ้ามา
เยอะแยะเลย
นี่
นั่นเลยอ่ะหมอ
เอ๊ะกูหยิบแล้วมึงมาหยิบทำไม
ไม่ต้องแยกกันมีเยอะค่ะ
โอ้ยนี่ลูกโตเน่าด้วย
น้ำหอม
นี่ เราหยิบลูกนี้ก็จะมาหยิบลูกนี้มันเรื่องอะไรเฮ้ยยอ
หอมทะลุแมสเลย
จริง
อืม
อาติ๋วแม่เขาไม่ยอมตอบไม่พูดด้วย
เออทำไมไม่พูดอ่ะหยิบลูกนี้ก็มาแย่งหยิบลูกนี้
เหรอ
นี่เพื่อจับลูกนี้ก็จะเอาลูกนี้
ไม่จริงไม่จริงเพื่อนถึงก่อน
เหรอ นี่เนี่ยอันนี้
คนที่ชำนาญที่สุดนะคะเงียบที่สุดคือป้าจิ๋มปั๊บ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 ตัดคนอื่นแย่งกันอีกมุมนึง
ผสมอะไรบ้างน้ำส้มจี๊ดอ่ะ
ใส่ ใส่ใส่น้ำผึ้งแล้วก็น้ำน้ำ
โซดา
โซดาแล้วก็น้ำอุ่นค่ะแล้วก็หมอแนะนำเดี๋ยวเราจะล้างเปลือกให้สะอาดแล้วก็พอบีบแล้วใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยแล้วในนี้ที่เปลือกอ่ะเขาจะมีน้ำมันของเขา
น้ำมันส้ม
ใช่จะช่วยขับเสมหะ
นี่ค่ะ
นี่ดูป้าจิ๋มสิเห็นไหมเพิ่นแม่ดึงไปแล้วตอนแรกดึงกันไกลตอนนี้ดึงตะกร้า พี่กาพี่กาได้กี่ลูก
ใช่นี่มันไม่เล็กไปเหรอ
เนี่ยหมอบอกว่าในในน้ำมันของเปลือกเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากจะช่วยขับเสมหะเนาะ
ค่ะ อ๋อ ต้องเช็ดฆ่าเชื้อโรคก่อนไหมคะ
ใช่อุ้ยเดี๋ยวต้องไปอาบอาบน้ำเลย
อีทอีท
เราเหรอ
<laughs> ส้ม
ไม่ใช่
เอ๊ะบอกเดี๋ยวเธอต้องไปอาบน้ำนะ
ไข่ส้มหรือฉัน
ส้ม
เธอ
ถ้าฉันไม่ฉันไม่เก็บแล้ว
<laughs>
น้าสุค่ะเราปลูกอย่างนี้ที่เขาใหญ่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะปลูกอยู่ค่ะ
อ๋อปลูกอยู่น้าสุจะมีบ้านที่เขาใหญ่แบบว่าอากาศดีไหม
ปลูกอยู่ค่ะ ปลูกอยู่ค่ะปลูกอยู่
แฟนๆคนไหนคะอยาก
หมอบอกว่าให้กินน้ำมัน
ให้พาไปเยี่ยมขออนุญาตไปเยี่ยมชมบ้านเลยได้ไหมคะ
เนี่ยน้ำมัน ต้องรอเหลืองโยเพราะ
ค่ะ
นี่นะคะอยากไปชมบ้านที่เขาใหญ่
ว่าส้มพันธุ์นี้เขาไม่ได้เหลืองนะโย
ใช
ของน้าสุ่กนะคะ
ใช่ใช่
บอกมาเลย
นี่แล้วเขามี
เออไม่ต้องเหลือง
มัลเบอรี่ใช่ไหม
มัมเบอรี่
ส้มพันธุ์นี้เขาไม่ได้เหลืองโยเอาแค่ลูกโตแล้วเขาโตแค่นี้แหละ
มัลเบอรี่โอ้ยใช่แล้วก็เอามาเขามาปั่นให้กิน
ปั่นแล้วจะกินเป็นน้ำ
โอ้โ
หอม
มัมเบอรี่
ห
ปั่นจักรยานอะ
หรือเปล่า
ใช่เหรอคะแต่บ้านน้าสุกอะเหมือนนะเคย
อากาศดีอากาศดี
เก็บยิ่งออก
มันไม่เคยไปแต่ว่าเคยได้ยินน้าสุกบอกว่าแป๊บแป๊บช้างมาใช่
ไปบ้าน
ช้างมาช้างมา
ไหมคะ ช้างมามาแบบหาอาหารกินใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าถ้าสมมุติว่ามะม่วงเกิดเยอะๆออกเยอะๆเขาก็มาดึงต้นมะม่วงคว่ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเลย
แล้วมาหลายรอบเลยใช่ไหมคะ
หักเลย ตั้งแต่อยู่มามาหกเจ็ดรอบแล้วอ่ะ
พี่ติ๋วบอกว่าเนี่ยออกจากบ้านนี้แล้วไปแป๊บเดียวก็ถึงกับบ้านกับสุกอะ
ค่ะ ถ้าคุณพร้อมฉันก็พร้อมค่ะถ้าคุณพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกันใช่ป่ะ
หอม
<laughs> โอ้โห
เนี่ย ป้าจิ๋มยังไม่ยอมเลิกเลยนี่
เอ
โอ
แน
ได้แล้
้
่
ว อันนี้เราคือได้กี่แก้วคะเนี่ยปะ
ส้มจี๊ดนี่ได้ประมาณสิบห้าแก้ว
โอ้
จริงค่ะเดี๋ยวไปผสม
แล้วขายแก้วเท่าไหร่คะ
<laughs>
เราจะช้าอยู่ยายคะ
ไป
ไป
ไปสิคะไปทำให้เราทานสิคะสิบห้าแก้วเนี่ย
ค่ะ เอาไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ
สรุปไม่ได้ชมต้นไม้นะ มาเพื่อต้นเดียว ไหนบอกพามาดูสวน หนูก็งง ชมสวนยังไง ชมหนึ่งต้นเท่านั้น
ไม่เหลียวแลเลย
แล้วไปทำแล้วน้ำส้ม
อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแฟบนะคะ เอาแฟบผงซักล้าง
แฟบหมดหนูไม่ได้ยินคำว่าแฟบนานมาก
<laughs> ค่ะ
พูดเล่นนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ ไปโรยใส่เกลืออะไรอย่างเงี้ยงั้นใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ไม่ไม่ใส่เกลือค่ะ
ถ้าใส่เกลือก็เอาโยลงไปได้เลย
ไม่แล้วแล้วแต่คนชอบก็ได้
พอแล้ว
หนูก็ว่าพอแล้วนะ
พอแล้ว เดี๋ยวมันหายเปรี้ยวหมด
พอแล้ว ค่าน้ำเดือนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบบ้านเนี้ย
ค่าน้ำแพงกับค่าส้มอีกค่ะ ยอยอต้นเข็ม
อาไปไปนี่ไง
อาหารของดิฉันเนี่ย ของหวาน อืมหวาน หวานจริง
อ่ะตอนนี้อาอีมุ่งมั่นในการไปทำน้ำส้มจี๊ดนะคะ แต่ส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวอินเสิร์ตให้แล้วกันเพราะว่า <laughs> ตอนนี้เราปฏิบัติภารกิจทำน้ำส้มดีกว่า เทปนี้จริงๆต้องเดินชมสวน แล้วไงแม่หิวน้ำ
คอแห้ง
<laughs> อยู่ดีๆก็คอแห้งเอ้าทำไมอีอาอาติ๋วก็อาก้อยไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ตัว ตัว
ตอนนี้นะคะบรรยากาศชิลมากลมพัดแบบ
เดินดู คนจีนชอบให้อยู่เต็มต้นก็ไม่เก็บไง
แล้วเขาปลูกเก็บมาทำป่ะ
เย็นสบายนะคะ
ไม่เก็บสิเขาชอบให้อยู่เต็มต้น
มานั่ง
อ๋ออยู่ใน
คนจีน
ทำ
ต้น
น้ำส้มจี๊ดสูตรอาอีทใช่ไหมคะ
จ้ะ
เพราะว่าน้ำสุกที่บ้านเขาใหญ่ก็มีส้มจี๊ดแต่สูตร
จีจีไปเอาที่เปิดโซดา
มีมี
สูตรแบบนี้ป่ะคะ
ทำไม่เป็นไง
อ๋อไม่ได้ทำ
ก็เลยไม่ได้เด็ดแล้วเขาบอกว่าให้อยู่เป็นฮวงจุ้ยคือเวลาอยู่หน้าบ้านแล้วส้มออกเยอะๆอะดี
อ๋อส้มเหมือนแบบเงินทองอะไรอย่างงี้อ๋อ
อย่างเงี้ยก็เลยเก็บให้เหลืองๆเงี้ยก็เราก็เก็บตามนั้น
คือตอนนี้เราต้องเริ่มยังไงก่อนคะ
ไม่มีเนี่ยปกติ ก็เนี่ยเนี่ยปกติไอ้ก็ทำอย่างนี้บีบอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ผ่าส้มมา
นี้มือมือล้างสะอาดแล้วก็ใส่ลงไป
ผ่าส้มแล้วก็บีบน้ำส้มออกมา
ใช่แล้วก็ใส่ไปทั้งเปลือกเลยเนี่ย
อ่า
อ๋อใส่เปลือกไปด้วยเหรอคะแล้วเราต้องผ่าครึ่งก่อนแล้วก็
ใช่
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้อง
ใช่
นี่ไงลูก
ขับมันก็มี
นี่ไง
อ๋อแล้วเราก็เอาเม็ดออกค่ะ
ขวัญขวัญ ขวัญให้คนนี้เงียบๆหน่อย
ใช่
มีปัญหาเหรอ
เนี่ยภาษาหนังเขาเรียกขโมยซีน
ขอบคุณ
มีปัญหาเหรอ
แล้วก็ใส่น้ำอุ่น
อ๋อก็บีบบีบ
ใช่แล้วก็ถ้าใครต้องการหวานก็เติมน้ำผึ้งถ้าใคร
ใส่น้ำผึ้งแต่ถ้าไม่เติมก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ทานกับโซดาก็ได้แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
โอ้โหนะกับโซดาดีกว่าโซดาน้ำผึ้งน้ำแข็งเลิศ
ได้จัดจัด
ดูลักษณะจะสนุกสนาน
เฮ้ญาติใครเดิน
<laughs> ตอนนี้ก็ คือ คือเป็นกิจกรรมที่ไม่รู้จะบรรยายยังไง ก็คือการทำน้ำส้มจี๊ดร่วมกัน แล้วก็เมาส์กันไปอะไรก็ไม่รู้ ต่างคนต่างทำนะคะ
น้ำส้มจี๊ดที่กินแล้วดียังไงครับแม่
ก็เสียงจะใสนะคะ จากแหบๆจะเป็น
อันนั้น
คือกินแล้วเพื่อนจะไม่โกรธเพื่อนทำให้ไม่กินเพื่อนจะโกรธ
ช้อนหายไปไหน
นี่นี่ช้อนหาย
มี
ใส่ไป
นี่เราเอาตามหลักวิทยาศาสตร์บ้างเลอะเทอะมาเยอะแล้ว ได้วิตามินซีสูงค่ะ
โอ้ย
เด็ดเด็ด
อันนี้เด็ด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  อร่อยมากเลยนี่ แบบใส่มะนาวน้ำร้อนแล้วก็ส้มอุ้ยอร่อยค่ะชื่นใจหายคล่องคอ
อร่อยหอมด้วย ต้องทานอย่างเงี้ยนะ มันจะมีผิวมันอ่ะ
จี๊ดเท่ามะนาวอ่ะ แล้วมันไม่ไม่จี๊ดแบบมะนาว แต่มันเป็นส้ม
นุ่มนวล
เออนุ่มนวลกว่าใช่บรรยายยากจังเลยอยากให้ดื่มด้วยกันเนี่ยค่ะ
กินแล้วเสียงจะเป็นไงนะแม่
เสียงจะแหลมขึ้นจากแหบๆนี่จะแหลมปี๊ด
เรากินเย็นค่ะ แล้วเราใส่โซดาด้วย
อ่ะมานี่
อ่ะตกลงไงใครจะเปิดต้องดังป๊อกนะไม่ป๊อกไม่ได้นะ ไม่ ไม่ดังเลย โอ้โหน่ากินจังเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็ง โอ้โหใส่น้ำแข็งคงชื่นใจ
เอาจริงเหรอคะ
จริงให้ชิมไม่เห็นเป็นไร
โอ้ยมันน่ากินเห็นไหมเนี่ย
เอออ่ะใส่ใส่น้ำร้อนนะใส่น้ำอุ่นนะ
อ๋ออร่อยอร่อยอร่อย เปรี้ยวดี เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ
วิตามินซี
ส้มจี๊ดจากต้นสดจากต้น
อันนี้เป็นการกินน้ำส้มจี๊ดครั้งแรกในชีวิต เปรี้ยวสุดๆ สุดๆ ใส่น้ำผึ้งไปแล้วมันก็ยังเปรี้ยวอยู่แบบเปรี้ยวมากหรอคะหูมันสมชื่อส้มจี๊ดเลย มันเปรี้ยวจี๊ดอะเปรี้ยวจี๊ดอย่างนั้นเลย แต่นี้เราก็ยังมีเม็ดเมดอะไรไม่เป็นไรเราก็กินไม่กินเม็ดนะกินแต่น้ำ ตอนนี้ก็ ทุกคนอิ่มหนำสำราญจากน้ำส้มจี๊ดทั้งร้อนและเย็น
ในช่วงบ่ายเช่นนี้
ในช่วงเขาเรียกว่าอะไร
อากาศเย็นๆ
ตกบ่ายคล้อยเหรอคะเขาเรียกว่าอะไรคะบ่าย
แดดแดดแก่
บ่ายแก่ๆแดดร่มลมตกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นแบบเมนูที่อร่อยมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะอร่อยมากเหมือนแบบไปกินที่ร้าน
เหรอ เหรอ
สุขภาพเมนูสุขภาพหาได้เนี่ยง่ายๆในครอบครัวไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานี่ไม่เสียตังค์เลย แต่เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้มื้อเด็ดกันจะเป็นอะไรคอยติดตามนะคะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Mom and Me Story
เดี๋ยวเจอกันเทปหน้าค่ะ